ทัณฑ์รักเพลิงพิศวาสตอนที่10ในริกนี่ใครอีกคะเนี่ย น้ำหวานโวยวายขึ้นมาเสียงแหลมเมื่อมีตัวละครที่ไหนไม่รู้โผล่เข้ามาอีก ความตั้งใจของหญิงสาวกำลังดับสูญ เมื่อเหยื่ออย่างลูกชายเจ้าของเกาะกำลังจะหลุดลอยออกไป น้ำหวานกลับไปก่อน ควักธนบัตรสีเทายื่นให้ไป3 ใบ เยนั่นก็รีบคว้าอย่างรวดเร็วปานสายลมก่อนจะเขย่งปลายเท้าหอมแก้มคนให้เงิน แล้วก็เดินทำเพลงออกไปทันที รุ้งพราวร้องอ๋อในใจว่าที่ลงทุนออดอ้อนจนแทบจะถอดชุดออกนั่น เพียงเพราะว่าอยากได้เงินอย่างนั้นน่ะเหรอ เธอเองก็ควรจะถอยหลบฉากให้ทั้งสองคนเคลียร์กันสินะ ในเมื่อเป็นคู่มั่นกัน ส่วนเธอจะรอให้อริสราปรับความเข้าใจกับริคาโดให้เสร็จก่อนก็ยังไม่สาย ถ้าสองคนนี้เข้าใจกันคืนนี้เธอก็ไม่ต้องนอนที่บ้านอิตาผีบ้านนี่แล้ว เดี๋ยวสิรุ้งจะไปไหน อลิสรารีบคว้าแขนเพื่อนเอาไว้ เมื่อเห็นว่ารุ้งพราวกำลังจะเดินออกจากวงสนทนาไป ก็อลิสจะคุยกับเขาไม่ใช่เหรอรุ้งว่าจะออกไปเดินเล่นรอหน่อยนะ ทำไมกันนะ ทำไมอลิสราต้องรั้งเธอเอาไว้ด้วยล่ะ เราต้องคุยกัน3 คนไปหาที่เงียบๆคุยกันดีกว่า โธ่หญิงโง่เอ้ยถ้าแกออกไปแล้วแผนของฉันมันจะสมบูรณ์แบบได้ยังไงกันเล่า อริสรานึกขยะแขยงกับสายตาของริคาโดเต็มที แต่เพื่อความสบายในอนาคตเธอจำเป็นต้องฝืนๆทำไป แค่ให้ผ่านคืนนี้ทุกอย่างก็จะเรียบร้อย ผู้ชายที่ดูกราดมันอย่างไอ้บ้าตรงหน้าเธอนี่ ยิ่งโดนยาเลิฟเล่นงาน มีเหรอมันจะไม่คว้าเยรุ้งเอามาแก้ขัดก่อน ครั้งนี้ล่ะพวกมันจะได้สมสู่กันจริงๆ เครื่องดื่มมาแล้วครับคุณหนู มานพเดินมาเสิร์ฟเครื่องดื่มที่อลิสราเป็นคนจัดการสั่งทุกอย่าง นบไปสนุกเถอะเดี๋ยวอลิสขอคุยธุระกับพวกเขาก่อนนะ มานพจ้องหน้าริคาโดยังไม่ยอมแพ้ เมื่ออีกฝ่ายกำลังทำหน้าเย้ยหยันใส่กัน นี่ถ้าพี่น่ะมีมีดอยู่ในมือป่านนี้คนของน้องอลิสคงจะตาบอดไปแล้วล่ะ ริคาโดบอกด้วยอาการฮึดฮัด ไม่ได้สังเกตแววตาเกลียดชังที่อริสรามองมาเลยสักนิด คนที่เห็นกลับเป็นรุ้งพราว ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก เพราะเธอรู้ดีว่าอลิสรานั้นสนิทกับมานพมากแค่ไหน เพื่อนสาวของเธอรักมานพราวกับญาติคนหนึ่ง คงไม่แปลกที่จะมองริคาโดด้วยความไม่ชอบใจแบบนั้น ถ้าเป็นเธอก็คงจะทำเหมือนกัน แต่บ้านที่เคยพูดอะไรที่ฟังแล้วรื่นหูซะที่ไหนกันล่ะ พ่นแต่ละคำออกมาแทบอยากจะหาอะไรยัดใส่ปาก อย่าไปว่านบเขาเลยค่ะ เขายังโกรธเรื่องนั้นอยู่ ชายหนุ่มเสียหน้าก่อนจะพยายามแจกยิ้มให้สาวในดวงใจ ว่าแต่ที่อลิสให้รุ้งอยู่คุยด้วย คงหมายถึงเรื่องนั้นสินะ รุ้งพราวอยากจะเดินออกจากสถานการณ์นี้ ไม่ใช่อึดอัดหรือว่าอะไรหรอกนะ แต่เธอไม่ชินกับสายตาหวานเชื่อม ที่ริคาโดใช้มองอลิสราต่างหากล่ะ นี่ ดื่มน้ำกันก่อนดีกว่า เพราะดูท่าทางน่าจะต้องคุยกันยาว เริ่มการแสดงทันที เมื่ออีกฝ่ายเป็นคนเปิดประเด็นขึ้นมา อันนี้ของรุ้ง น้ำส้ม อลิสน่ะ รู้ว่ารุ้งคงไม่กล้าดื่มพวกของมึนเมาอีกแล้วล่ะ ใช่ไหมล่ะ เธอฉลาดพอที่จะไม่เลือกแอลกอฮอล์ เพราะว่าคนอย่างรุ้งพราว เจ็บแล้วคือจำ คงไม่กลับไปแตะของพวกนั้นอีก นอกเหนือจากนั้น คือมันจะได้จำง่ายๆว่า แก้วไหนเป็นของใคร คืนสลับแก้วกันคงจะเป็นเรื่อง ส่วนแก้วนี้ของพี่ริกค่ะ จำได้ว่าพี่ริกชอบ ซะที่ไหนกันล่ะ อลิสลาได้แต่ด่าแช่งชายหนุ่มอยู่ในใจ ไอ้บ้านี่ คงชอบบทแหละกับของพวกนี้ ดูแล้วขี้เมาใช่เล่น น้องอลิสเนี่ยน่ารัก รู้ใจพี่ริกไปเสียทุกอย่างเลยนะ ริคาโดยิ้มกลิ่มก่อนจะรับแก้วมาด้วยความเต็มใจ แต่ถึงกระนั้นทำไมถึงได้รู้สึกว่า ดีใจไม่ถึงที่สุดกันนะ มันครึ่งๆกลางๆเหมือนมีอะไรมากั้นเอาไว้ ดื่มค่ะ หมดแก้วเลยนะ คนมีแผนในใจแทบจะร้องกรี๊ดออกมา เมื่อทั้งสองคนนั้นดื่มจนหมดแก้วจริงๆ ถึงจะมารู้เรื่องทีหลังว่า สุดท้ายแล้วคนวางยาก็คือเธอ มันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะนะ รู้ก็ให้รู้ไปสิ เพราะถึงอย่างไรป่านนั้นทั้งริคาโดและลุงพราว ก็คงจะกลายเป็นผัวเมียกันไปแล้ว อลิสราเริ่มพูดตามแผนที่เธอคิดมาก่อนหน้านั้น ทำเป็นเปิดใจยอมรับกับเรื่องที่เกิดขึ้น คืออลิสน่ะไปคิดมาแล้ว มันเป็นเรื่องที่ผิดพลาดค่ะ เชื่อว่าพี่ริกกับรุ้งน่ะคงไม่ได้ตั้งใจทำร้ายความรู้สึกของอลิส เธอส่งยิ้มอ่อนโยนไปให้ชายหนุ่ม พร้อมกับเอื้อมมือไปกุมมือหนาที่แสนหยาบกร้าน หญิงสาวได้แต่กรีดร้องอยู่ในใจ เห็นทีคืนนี้ เธอคงจะต้องต้มน้ำร้อนมาล้างคราบสกปรกโสโครก นี่เธอยังคิดไม่ออกเลยนะ ว่าแม่ผู้หญิงพวกนั้นตาบอดหรืออย่างไรกัน ถึงสามารถมองเห็นอะไรดีๆในตัวริคาโดได้ ถึงได้ยอมเอาตัวมาเสี่ยง นั่งบนตักของชายกร้านโลกแบบนี้ หน้าตาหรือก็เหมือนโจรป่า นิสัยก็ไม่ต้องพูดถึง โผงผางไม่เหมาะสมกับการเป็นสามีของเธอเลยสักนิด อลิสให้อภัยพี่ริกนะคะ แต่เรื่องที่ผ่านมานั้น อลิสพยายามลืมมัน แม้ว่าจะไม่สนิทใจก็ตาม รุ้งเองก็ด้วยนะ เราน่ะยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม แล้วก็ขอโทษที่ตอนเกิดเรื่อง อลิสไม่ได้อยู่เคียงข้างรุ้งเลย ไม่เป็นไรนะอลิส รุ้งไม่ได้โกรธอลิสเลยสักนิด คนที่สมควรโดนโกรธโดนเกลียด มันน่าจะเป็นรุ้งมากกว่า รุ้งพราวบอกเสียงสั่น สำหรับเธอ มิตรภาพคือสิ่งที่มีค่าที่สุด เพราะว่าเธอเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเพื่อนสักเท่าไหร่ นอกจากตินสูรพี่ชายของเธอ ค่อนข้างจะจำกัดในการไปเที่ยวและการคบเพื่อน ริคาโด รีตามองคู่มั่นตัวเองอย่างแปลกใจ มันออกจะง่ายเกินไปหรือเปล่าที่จู่ๆอลิสรามากลับคำพูดยอมให้อภัยง่ายๆ พูดจาหวานๆ ส่งสายตาเป็นมิตรให้กันแบบนี้ เท่าที่จำได้น้อยครั้งที่สาวในดวงใจของเขานั้น จะยอมพูดดีๆด้วย หรือมันอาจจะมีอะไรมากกว่านั้น เสียงพูดของอลิสราเริ่มไม่ค่อยเข้าหูรุ้งพราวสักเท่าไหร่ เพราะว่าตอนนี้เธอกำลังรู้สึกแปลกๆ ราวกับว่ากินของร้อนๆเข้าไป จนเหงื่อแตกพลั่ก ทั้งที่ตอนนี้ก็นั่งกันอยู่ใกล้ๆชายหาด แถมลมก็พัดไปมา หญิงสาวพยายามสะบัดศีรษะขับไล่อาการแปลกๆเหล่านั้นออกไป แต่มันก็ยังไม่หาย และยังมีทีท่าว่าจะเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ รุ้งเป็นอะไรไปหรือเปล่า อลิสราสังเกตปฏิกิริยาของสองคนตรงหน้าตลอด และก็คงจะเป็นรุ้งพราวที่ออกฤทธิ์ก่อนริคาโด คือรุ้ง มือบางกำเข้าหากันแน่น เม้มปากจนทรมาน นี่เธอเป็นอะไรไป ร่างกายมันกำลังแตกตื่น ร้อนวูบวาบไปทั่วจนแทบจะแตกเป็นเสี่ยงๆรุ้งไม่เป็นอะไรหรอก ไม่เป็นอะไร งั้นเดี๋ยวอลิสมานะจะไปหาของอร่อยๆมาให้ทานเล่นกัน ริคาโดขบกรามเข้าหากันแน่น เมื่อรับร่างของอลิสรา เขาก็รีบตวัดตัวรุ้งพราวเข้าหาตัว เขารู้ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น ถึงแม้ว่าเขาจะหล่อ แต่เขาก็ฉลาดด้วย อาการแบบนี้หมามันยังรู้เลยว่า ตัวเองกำลังโดนวางยา คุณริก ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ เดี๋ยวอลิสมาเห็นแล้วจะเข้าใจผิดอีก รุ้งพราวบอกเสียงสั่น พยายามใช้มือตัวเองยันตัวเขาออกไป เนื้อตัวของเธอพอได้สัมผัสกับริคาโดก็เหมือนกับโดนไฟช็อต ปล่อยฉันเถอะฉันอยากกลับแล้ว คือว่าตอนนี้ฉันรู้สึกแปลกๆ คนตัวโตมองหญิงสาวในอ้อมกอดด้วยความสงสาร เกิดมาขี้เหร่แล้วยังโง่อีก เป็นถึงขนาดนี้แล้วยังไม่รู้เลยว่าโดนเพื่อนกระโดดถีบหลังเข้าให้แล้ว แม่คู่หมั้นของเขากำลังคิดอะไรอยู่นะ ครั้งก่อนหน้านั้นก็คงจะเป็นฝีมือของเธอสินะเนี่ย กลับบ้านเถอะ แล้วคุณไม่รออลิสก่อนเหรอ รุ้งพราวพยายามควบคุมเสียงตัวเองให้เป็นปกติ เธอทรมานจะบ้าอยู่แล้ว ต้องรีบหาทางกลับที่พักให้ไวที่สุด เยนั่นนะคงไม่กลับมาแล้วล่ะ เราไปกันเถอะ เอาวะ อย่างน้อยของมันก็เคยๆกันอยู่ อีกสักครั้งจะเป็นอะไรไป เยเตี้ยนี่ก็คงไม่ว่าอะไรหรอกกระมัง ในเมื่อร่างกายของเธอก็ต้องการสิ่งนั้นเช่นกัน งานมั่นงานแต่งบ้าบออะไรนั่น คงไม่เกิดขึ้นอีกแล้วล่ะ ตอนนี้น่ะฉันโคตรจะเกลียดเพื่อนของเธอเลยเยจืด เจอครั้งหน้าพ่อจะจัดให้คนทั้งเกาะลงแขกแม่งให้หมด ริคาโดพูดด้วยความเครียดแค้น ไม่รู้ว่ายาที่โดนเล่นไปนั้นมีปริมาณมากแค่ไหน แต่ดูเหมือนคนตัวเล็กที่เดินตามหลังเขาจะไม่ไหวแล้ว รุ้งพราวล้มลงไปกองกับพื้น เยนั่นกำลังกอดตัวเอง มองแล้วช่างน่าเวทนาเหลือเกิน ริคาโดตัดสินใจก้าวเข้าไปหาแล้วช้อนตัวเธอขึ้นมา รีบตรงเข้าไปในบ้านให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้ คุณริก ฉันเป็นอะไรก็ไม่รู้ รุ้งพราวบอกเสียงสั่น เมื่อริคาโดอุ้มเธอเข้ามาในห้องนอนแล้ววางลงบนเตียง แต่ทำไมกันนะ เธอถึงไม่กลัวผู้ชายตรงหน้าว่าเขาจะลวนลามหรือว่าทำอะไรเธอเลย ตรงกันข้าม เธออยากให้เขาเป็นคนช่วย ช่วยอะไรก็ไม่รู้ มันอธิบายไม่ถูก นี่ นอกจากจะไม่สวยแล้วยังโง่อีก เราโดนวางยาเข้าใจไหมเยบื้อ ริคาโดกัดฟันพูด ก่อนจะลงมือจัดการชุดหญิงสาวตรงหน้า แต่มือบางก็ยึดเอาไว้เสียก่อน มองตาหวานเยิ้มขนาดนั้น ส่วนอื่นก็คงจะเยิ้มตามไปด้วยแล้วกระมังแม่คุณ วางยาอะไรใครคะ เธอถามเพราะความไม่เข้าใจ โว้ยเย่บ้า ยาพารามั้ง ร่างกายเขากำลังจะแตกเป็นเสี่ยงๆยี่เตี้ยนี่ยังมาถามอะไรไม่เข้าเรื่องอีก เน่ กระดุมฉันแทบจะปลีแตกออกมาแล้ว ถ้าถามมากอีกนะ จะจับอุดปากซะ เขาไม่ใช่คนที่มีความอดทนสูง ยิ่งกับเรื่องนี้เขายิ่งไม่ทน นี่ฉันกำลังจะกลืนน้ำลายตัวเอง แต่เธอก็ต้องเข้าใจด้วยว่าเราจำเป็นต้องทำมัน รุ้งพราวจะร้องถามแต่ก็ไม่ทันเสียแล้ว เมื่อริคาโดผลักเธอจมไปกับฟูกเขา ก่อนที่เขานั้นจะประกบริมฝีปากลงมา รุ้งพราวทำให้เขาแทบบ้าคลั่งกับสิ่งที่เป็นอยู่ นี่ จะว่าไปตัวเธอก็ไม่ได้จืดเหมือนหน้าเลยสักนิด ไม่ว่ามันจะเป็นเพราะความผิดพลาด หรือเพราะแผนชั่วๆของใครก็ตาม แบบนี้มันเกินไปจริงๆ อลิสราเล่นแรงเกินไป ถึงจะเกลียดเขาไม่อยากแต่งงานกัน แต่ก็ไม่ควรดึงรุ้งพราวเข้ามาในเกมนี้ เป็นครั้งแรกในชีวิต ที่ทำให้เขารู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไป หากเขาเป็นคนดีมากกว่านี้เธออาจจะรอดพ้น แต่เพราะเขาคือตัวโกง สุดท้ายยายจืดนี่ก็กลายเป็นเมียเขาจริงๆ แบบที่มีสติรับรู้ทั้งคู่เสียด้วยสิ ดวงตาคู่คมเข้ม ค่อยๆปรือขึ้นมา แม้จะรู้สึกว่าเช้านี้เปลือกตาหนักกว่าทุกวัน สุดท้าย ริคาโดก็ฝืนลืมตาขึ้นมาแล้วก็อ้าปากหาว สิ่งแรกที่เด่นชัดอยู่ตรงหน้าก็คือ ใบหน้าของใครบางคนที่เขากระชากบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญของเธอไป สำหรับบางคนมันอาจจะเป็นเรื่องธรรมดา หรือปกติอาจจะไม่ซีเรียสกับเยื่อบางๆ แต่เขาเชื่อว่าเยเตียนี่คงไม่คิดแบบนั้น ให้ตายเถอะ เมื่อคืนมันสุดยอดออกมากๆจำไม่ได้ว่ากี่รอบกี่ครั้งที่เปล่งเสียงออกมา อาจจะเพราะฤทธิ์ยาที่ยังตกค้างหรือเปล่า ที่ทำให้เขารู้สึกว่า อยากจะทำอีกครั้ง และอีกครั้งในเวลาเช้าๆแบบนี้ แต่ว่ารุ้งพราวก็คงจะรับมันไม่ไหว ริคาโดได้แต่หัวเราะเบาๆ กับสภาพที่ดูไม่ค่อยได้ของผู้หญิงตรงหน้า น่าเกลียดชะมัด ยีนี่ นอนน้ำลายไหล แถมยังหน้าบวมเป็นโอ่ง เห็นทีคงต้องจับซักยกชุด ทั้งผ้าปูที่นอนและปลอกหมอน ที่กำลังจมน้ำลายของรุ้งพราว ร่างสูงตัดสินใจที่จะไม่ปลุก ควรปล่อยให้เธอนอนต่อไปแบบนี้ เพราะเมื่อคืนเขารู้ตัวว่าไม่ใช่แค่กิน แต่เขาเล่นเขมือบเธอเข้าไปทั้งตัวด้วยซ้ำ แถมเยบ้านี่ก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเสียด้วยสิ สุดท้าย ไอ้ริกผู้หล่อเหลาก็ตกเป็นของสาวพรหมจารี เสียงทุ้มพูดกับตัวเองหน้ากระจกเมื่อเดินเข้ามาในห้องน้ำ แล้วเมื่อคืนเขาก็ไม่ได้ป้องกันเสียด้วย แถมช่วงหลังๆดันลืมตัวปล่อยของดีเข้าไปในตัวรุ้งพราว จะท้องหรือเปล่าวะ เอ้เขาน่ะไม่เป็นอะไรหรอก เพราะว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นก็เป็นเรื่องจริง ทำอะไรไปก็ต้องรับผิดชอบ มีสติรับรู้ดี ไม่ใช่ครั้งก่อนโน้นที่จำอะไรไม่ได้ แล้วก็โดนมัดมือชกให้ยอมรับ พูดถึงครั้งนั้นแล้วก็โมโห อยากจะควานหายายตัวปัญหาที่ทำเรื่องแสบแบบนี้ อลิสรา ภาพเด็กสาวน่ารักน่ารักในวัยเยาว์ถูกฉาบทับด้วยหญิงสาวจิตใจต่ำช้าเลือดเย็น เป็นเพื่อนกันแท้ๆ ยังกล้าทำแบบนี้ เขาไม่รู้ว่ารุ้งพราวกับอริสรา มีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า แต่ให้เดาว่าอย่างเยเตี้ยนี่คงไม่มีปัญหากับใคร ยกเว้นเขาไว้คนหนึ่งนะ เพราะบนเกาะนี้รุ้งพราวเข้ากับทุกคนได้เป็นอย่างดี คนที่มีปัญหาน่าจะเป็นอดีตแม่สาวในดวงใจอย่างอลิสรามากกว่า หมดกันกับสิ่งที่เคยปลาบปลื้ม โตขึ้นมาไม่คิดว่านิสัยจะแปลเปลี่ยนไปถึงขนาดนั้น เฮ้อ ไม่เอาหรอกเว้ย เมียแบบนั้น คิดแล้วแม่ก็ขนลุกว่ะ ตัวเขานั้นว่าร้ายแล้ว แต่ยังเทียบไม่ได้กับอลิสราเลยสักนิด ริคาโดหันไปมองรุ้งพราวอีกรอบ ก่อนที่จะเดินออกจากห้องไป พร้อมด้วยรอยยิ้มที่แต่งแต้มบนใบหน้า โดยที่เจ้าตัวไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร หิวชะมัด ปกติจะมีข้าวเช้าเตรียมเอาไว้ให้ แต่วันนี้คงจะต้องหาอะไรกินเองไปพลางๆ เพราะว่าคนทำกับข้าวนอนสลบเหมือดอยู่บนเตียง ไม่รู้ว่าตื่นขึ้นมายายนั่นจะทำหน้ายังไง จะเหมือนเมื่อคืนบ้างหรือเปล่า บางทีอาจจะตีโพยตีพายร้องไห้ น้ำตาเป็นสายเลือดก็เป็นได้ ประตูตู้เย็นถูกเปิดออก ชายหนุ่มสอดส่องของที่พอจะประทังความหิวได้ เมื่อคืนก็ใช้แรงไปตั้งเยอะ ไม่หิวก็บ้าแล้ว สายตาเจ้าเล่ห์ไปหยุดอยู่กับนมจืดขวดใหญ่ที่วางแช่เอาไว้ตั้งนาน เขายกขึ้นดู อย่างน้อยมันก็ยังไม่หมดอายุ คิดอะไรของเอ็งวะเอริก ถึงได้มากินนมจืดเนี่ย ริคาโดได้แต่ถามตัวเองแล้วก็ขำออกมา สะบัดศีรษะไล่ความคิดพิลึกนั่นออกไป แล้วก็คว้าแก้ว จัดการเทนม แล้วก็เก็บมันเข้าตู้เย็นดังเดิม ไม่มีข้าวเช้าแล้ววันนี้ อัครเดชเดินเข้าบ้านมาก็เจอกับลูกชายตัวเองเป็นคนแรก มองเลยไปยังโต๊ะอาหารมันกลับว่างเปล่าไม่เหมือนทุกวัน คนทำไม่มีแรงหรอกพ่อ ริคาโดตอบคนเป็นพ่อ อัครเดชไม่ทันมองเห็นสายตาแพลวๆที่แปลกไป แล้วหนูรุ้งล่ะ ยังไม่ตื่นอีกเหรอ นัดหมอไว้11 โมงนะ ถามลูกชายพลางมองนาฬิกาไปด้วย ตอนนี้ก็8 โมงกว่าแล้วกว่าจะนั่งเรือไปอีก พ่อโทรไปยกเลิกหมอได้เลย บอกไม่ตรงไม่ตรวจมาแล้ว ริคาโดบอกก่อนจะกระดกนมในแก้วดื่มจนหมดรวดเดียว ทำไมรู้สึกว่าวันนี้นมจืดมันอร่อยกว่าทุกวันวะ อ้าว ทำไมล่ะ คนเป็นพ่อถามด้วยความแปลกใจ เอานะพ่อตามนั้นนั่นแหละ ไม่ต้องถึงมือหมอหรอก เขาจับตรวจไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตรวจแบบทุกซอกทุกมุม พ่อน่ะ เตรียมตัวเป็นปู่ได้เลย เฮ้ย จริงเหรอวะเอริก อัครเดชตบเข่าฉาดใหญ่ แล้วก็หัวเราะเต็มเสียง ให้มันได้อย่างนี้สิวะ ไอ้ลูกชาย ไหนๆ เรื่องมันก็มาถึงขนาดนี้แล้ว จะปล่อยไปที เห็นทีก็คงจะยาก เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นครั้งนี้มันชัดเจนกว่าทุกความรู้สึก และไม่ใช่แค่เขาคนเดียวที่จำได้ทุกสัมผัส ยายนั่นก็เหมือนกันนั่นแหละ แต่มันไม่ใช่อย่างที่พ่อคิดหรอกนะ ผมกับรุ้งโดนวางยา คราวนี้ริคาโดเริ่มทำหน้าเครียด ถึงอย่างไรเขาก็ต้องจัดการอริสรา ยีตัวแสบนั่น ไอ้เขาเน่ะไม่เท่าไรหรอก แต่ยีเตี้ยนี่สิ เหตุการณ์เมื่อคืนถูกถ่ายทอดผ่านปากของลูกชายเจ้าของเกาะทั้งหมด เว้นแค่เรื่องนั้นเอาไว้ เดี๋ยวบิดาของเขาจะหัวใจวายขึ้นมา เธอรู้ว่ารุ้งพราวเป็นคนเร่งให้เขาทำด้วยซ้ำ เรื่องแบบนี้ยอมไม่ได้นะริก ต้องไปคุยกับพ่อของหนูอลิสแล้ว อัครเดชส่ายหน้าอย่างระอา กับพฤติกรรมของหญิงสาวที่เขาเคยเอ็นดู ราวกับลูกหลานคนหนึ่ง ไม่ต้องหรอกพ่อ เรื่องนี้เดี๋ยวผมเป็นคนจัดการเองดีกว่า คนอย่างยายนั่นมันต้องเจอไอ้ริก อีกอย่างอลิสราทำคนเดียวไม่ไหวหรอก คนที่ร่วมมือด้วยคงเป็นใครไปไม่ได้ ถ้าไม่ใช่ ไอ้บอดี้การ์ดที่คอยตามตูดเด็กคุณหนูนั่นต้อยๆ บางทีเขาเองก็สงสัยเหมือนกันว่าที่แท้จริงแล้วเป็นคนติดตาม หรือว่าเป็นอะไรกันแน่ แบบนี้หนูรุ้งก็น่าสงสารแย่สิ เป็นเพื่อนกันแท้ๆ ดูก็รู้ว่ารุ้งพราวนั้นเป็นคนรักเพื่อนมากแค่ไหน ยกตัวอย่างแค่ชบากับดีดี้ เธอยังมีน้ำใจทำอาหารเช้าเผื่อทุกวัน ช่วยไม่ได้นี่พ่อ เยเตี้ยนั่นโง่เอง อะไรก็ยอมเพื่อนประสาท ริคาโดต่อว่าแบบจริงจัง ก็นะ ดูเหมือนจะฉลาด แต่ก็ตามคนเขาไม่ค่อยจะทัน ก็เช่นแกไงเอริก โถโถทำมาเป็นพูด ไอ้ยานั่นน่ะ ฉันรู้ว่าแกบังคับตัวเองได้ แต่ไม่ทำ นี่ใคร พ่อแกนะโว้ย อย่าคิดว่าฉันไม่รู้ไอ้ริก อัครเดชชี้หน้าลูกชายที่ยังทำหน้าราวกับไม่รู้ร้อนรู้หนาวแต่อย่างใด แต่ก็แอบเห็นแก่ตัวนิดหน่อยที่เรื่องเป็นแบบนี้ แสดงว่าตอนนี้เขาก็ได้รุ้งพราวมาเป็นลูกสะใภ้สมใจอยาก ผลตรวจอะไรนั่นไม่สำคัญอีกต่อไป ในเมื่อริคาโดยืนยันเองเสียขนาดนี้ เอานะ ชอบนักไม่ใช่หรือไงเยจืดเนี่ย สมใจอยากแล้วล่ะสิ คนเป็นลูกไม่ปฏิเสธด้วยซ้ำ แต่บอกไว้ก่อนนะ ว่าห้ามแอบไปมีบ้านเล็กบ้านน้อย ไอ้งานเมื่อคืนน่ะ เยคนที่ชื่อน้ำหวานนั่นน่ะโพนทนาไปทั่วว่าจะกินในริกทั้งคืน โธ่พ่อ ก็แค่แย่เด็กมาเล่นนะ ชอบคิดกันไปเอง ไม่อยากจะบอกว่าตอนนี้ยายน้ำหวานอะไรนั่น ยังหวานสู้ยายนมจืดไม่ได้เลย จบไปแล้วนะคะสำหรับทัณฑ์รักเพลิงพิศวาสตอนที่ 10 เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคน หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ตอนนี้เนี่ยยายอริสก็เรียกได้ว่าร้ายสุดๆไปเลยนะคะ ทำกับเพื่อนตัวเองแบบนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้ ยังไงก็มาลุ้นกันนะคะว่ารุ้งพราวของเราเนี่ยตื่นขึ้นมาแล้ว จะมีปฏิกิริยาต่อไปอย่างไร ส่วนริคาโดเนี่ยก็เรียกได้ว่ากลืนน้ำลายตัวเองเข้าไปแล้วนะคะทุกคน ยังไงก็ฝากติดตามตอนต่อไปก็ด้วยแล้วกันนะคะ ส่วนตอนนี้เนี่ยถ้าอ่านผิดพลาดตรงไหนไปหรือว่าออกเสียงได้ไม่ดีพอ ยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ส่วนใครที่เข้ามาฟังใหม่ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะทุกคน ยังไงก็เจอกันตอนหน้าขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับฟังมาโดยตลอดเลยค่ะ